อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น สูตรที่ผมเพิ่งโพสต์ลงไปนะครับ สูตร สี่สิบสาม สี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก เจ็ดสิบ นะครับ ก็อ่าไฟบวกนะครับ ใช้ค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ไฟลบ หนึ่งร้อย นะครับ ไฟลบ หนึ่งร้อย selector นี้ยังไม่เกี่ยวนะครับ เป็นลูกเล่น เดี๋ยวทำให้ดูทีหลังนะครับ ท้ายๆคลิปนะครับ ก็ จะวัดโวลต์ลอยให้ดูก่อน มิเตอร์ผมอยู่ห่างไป ใกล้ๆโวลต์ลอยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ดูความถี่นะครับ แปดสิบเก้า เฮิรตซ์นะครับ เป็นความถี่ต่ำนะครับ จะมา test โหลด หนึ่งพัน วัตต์ก่อน ว่า ห้าร้อย วัตต์ผมมัน ยังไม่ได้ซื้อใหม่ครับยังไม่ได้สั่งมาใหม่ อืม ครัวมันอยู่ในเอ่ย เจอแล้ว ความถี่อยู่สองร้อยกว่าๆนะครับ โหลด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ นี่นะครับ หลอดยาวนะครับ โหลด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ไฟแดงๆนะครับ มาดูแรงดันกันว่าเหลือกี่โวลต์ เหลืออยู่สี่สิบกว่าโวลต์นะครับ อยู่ราวๆนี้นะครับ สี่สิบกว่าโวลต์ทีนี้ เดี๋ยวผมจะมาทำตัว ปรับ ความถี่และแรงดันขาออก โดยการปรับ ค่าตรง bias นะครับ ใช้ R มา drop bias ก็คือใช้ selector จาก หม้อเก้าปุ่มนะครับ มันมีค่ายนะครับ มีมีค่ายเยอะ ไม่ไม่แพงหรอก หาซื้อได้ง่าย แต่นี้ผมใช้ของเก่ามาทำให้ดู R ตัวเนี้ย จะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ อาร์ ตัวห้าวัตต์นะครับ ถอดออกเลยก็ได้ แต่ผมขี้เกียจ ไปหาลวดทองแดงมาขูดแล้วบัดกรี ผมก็เลยใช้ R ต่อแทน กำลังที่ได้ที่ออกไปมันก็จะมี drop มั่งนะครับ นิดหน่อยไม่เยอะหรอก ก็เอาไว้เล่นน้ำตื้นได้ ถ้าเราใส่แบบนี้เล่นน้ำตื้นได้นะ เพราะว่ามันปรับได้สาม step ครับ อันนี้จะเป็นแรงสุดกลางแล้วก็มาเบานะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูเบาแบบเบาก่อน <coughs> นี่ใช้ ที อาร์ หกตัวลมได้นะครับ ปรับไปเบาสุด โหลด หนึ่งพัน วัตต์ มันจะปี๊ดเลยนะครับ แล้วก็ติดช้านะครับ ปี๊ดเลย ติดช้า ไฟจะเหลืออยู่แค่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะครับ มาดูความถี่ ความถี่จะอยู่ สามร้อยกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวมาดู step กลาง step กลางนะครับ เมื่อกี้เบาสุดนะครับ step กลางมาดูความถี่ก่อน เหลืออยู่ สองร้อยกว่านะครับ เห็นไหมครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ดูแรงดัน สามสิบแปด นะครับ อ่า แล้วมาดู step แรงสุด อ่ะ แรงสุดนะครับ ดูแรงดันก่อนเดี๋ยวครับ สายไม่แน่น จะอยู่ที่ สามสิบเก้า โวลต์นะครับ อ่า ความถี่เหลืออยู่ สองร้อยสิบ นะครับ ความถี่จะลดลงนะครับ สองร้อยเก้า สองร้อยสิบ ราวๆนี้ครับ แต่ไฟจะสว่างขึ้นนะ สังเกตหลอดนะครับ มันมีลูกเล่น อันนี้ step กลางนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่า สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ นะ ความถี่เบาสุดดู สามร้อยกว่านะครับ เสริมลูกเล่นง่ายๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากเอาไปลองทำนะครับ อันนี้เป็นของหม้อเก้าปุ่มนะครับ แต่ว่า R ตรงเนี้ย สองลูกไม่เหมือนกันนะครับ อีกลูกหนึ่งใช้ห้าสิบกับห้าสิบนะ อันนี้ห้าร้อยกับห้าร้อยเลย <laughs> ค่าต่างกันเยอะมาก อีกลูกแค่ห้าสิบใช่ไหมฮะ ใช้ค่าต่างกัน พอดีอีกอันหนึ่งผมไปทิ้งไว้ไหนละ ผมหยิบผิดอันมาครับ <laughs> ผมว่าจะหยิบอีกอันที่เป็นห้าสิบโอห์มอะ ที่เป็น อาร์ ห้าสิบ สองตัวนะ ผมเอาไปทิ้งไว้ไหนแล้ว <laughs> ผมหยิบผิดอันมาต่อแล้วก็ ลืมดู มัน รีบๆทำด้วยก็เลย ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ก็ถ้าใช้ค่าน้อยกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยว ยังไงเพื่อนเพื่อนก็ เอา เอาไปลองทำกันดู ถ้าเราใส่ตัวนี้ก็จะไปใช้น้ำตื้นได้นะครับ ก็คือ แรงดันไฟอะไรที่ออกมามันจะต่ำลง กระแสน้อยลงนะครับ ก็ไปเล่นน้ำตื้นได้ ส่วนเราปรับแรงสุดเราก็ไปเล่นน้ำเกินเอวได้ เนี่ยเห็นไหมครับ พันวัตต์มันจะสตาร์ทช้ามาก สามร้อยกว่าเฮิร์ตซ์นะครับ ให้อยู่สามสิบห้าโวลต์ แต่มันก็จะกินไฟน้อยลงนะครับ กินไฟน้อย อ่า นะครับ แต่รู้สึกว่าสายวัด จะร่วม สายวัดมันร่วมนะ สายวัดร่วมนะ วัดไม่รู้เรื่อง รู้สึกว่าไฟแบตจะหมดไปแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ไฟหมดซะแล้ว ไฟหมดไปแล้วนะครับ ไฟหมดไปแล้ว เออ ผมก็ว่า เอ๊ะ ทำไมมันเบาลง นะ นี่นะครับ <laughs> แบตไม่ได้ชาร์จก็จะเป็นแบบนี้ ผมก็ว่า เอ๊ะ ทำไมมันไฟมันเบาลงวะ ลืมดู โอ้หมด หมดหวบเลย อ่า มาแล้วนะครับ ต้องเสียบเครื่องชาร์จช่วย ก็คือเนี้ย เอาไปทำเล่นกันดูนะครับ ปรับเป็น step ได้สาม step แล้วก็ปรับไฟออกได้สอง step นะครับ อันนี้ tap ผมยังไม่ได้ต่อนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ ผมใช้แค่ อ่า แค่นี้นะครับ tap ไม่ได้ใช้ tap เอาไว้ปรับไฟเบาไฟแรงได้อีกนะครับ ปรับได้ ปรับไฟได้สอง step แล้วก็มาปรับที่นี่ได้อีกสาม step นะครับ ก็ไปทำเล่นกัน ก็คือถ้าเกิดเราไปช็อตน้ำตื้นเนี่ย <coughs> เราปรับมา เราปรับไฟที่คดออกเนี่ย เป็นไฟเบาแล้วใช่ไหมครับ ปรับที่คดออกเป็นไฟเบา แต่มันยังไม่พอ มันเบาไม่พอ ปลามันจะหนีนะครับ เราก็มา มาเบาที่ตัวนี้ได้อีก มาปรับเบาลงไปอีกนะครับ ก็ใช้ได้ ความถี่ก็จะเปลี่ยนหน่อยนึงแล้วก็อยู่ดีนะครับ <laughs> ถ้าความถี่ ความถี่สูงๆแต่น้ำ น้ำตื้นเนี่ยอยู่ดี เท่าที่ลองนะ มาแล้วแรงดันกลับมาแล้ว เมื่อกี้แบตมันหมด ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันเพี้ยนเพี้ยนวะ อ่า อันนี้แรงสุดนะครับ ดูความถี่นะ อ่า นะครับ ความถี่ก็จะเปลี่ยนตาม เวลาเราปรับ ก็ให้เพื่อนๆลองเอาไปทำเล่นกันดูนะครับ สูตรนี้ก็ใช้ได้ แต่ถ้าบัตเราใส่ ที อาร์ หกตัวแล้วมาดันพันวัตต์ก็ ลวดก็จะร้อนหน่อย นะครับ เพราะว่าลวดคดเข้ามันเล็กนะครับ เบอร์สิบเจ็ดเอง เล็ก ซึ่งมันรับกระแสได้น้อย อันเนี้ย ที อาร์ มันขับได้เยอะ ลวดก็จะร้อน นะครับ แต่สเปคนี้ให้ใส่ ที อาร์ แค่ สี่ตัวรวมไดพอนะครับ หกตัวไม่เหมาะ หกตัวไม่เหมาะนะครับ ลวดร้อน สี่ตัวรวมไดนี่ก็ เดินลุยสบายๆนะครับ คือเราเอาไปใช้งานจริงเราไม่ได้ดันลอดไฟเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าดันลอดไฟเราต้องใส่เยอะหน่อย แต่แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ บางสูตร ใช้ดันลอดไฟเนี่ย ใช้แค่สองตัวรวมไดก็ดันได้นะครับ ดันได้ แล้วเย็นด้วย ไม่ร้อนด้วย ไม่ระเบิดด้วย ลากยาวๆได้ด้วย แกนก็ไม่ร้อน ลวดก็ไม่ร้อน ที อาร์ ก็ไม่ร้อน อาร์ ก็ไม่ร้อนนะครับ ใช้ได้ อันนี้ก็เป็นความถี่ต่ำแบบ อ่า เขาเรียกความความถี่ไม่คงที่นะครับ ก็คือแปรผันตามสภาพน้ำ ความถี่จะแปรผันตามสภาพน้ำ ตามสภาวะโหลด แล้วก็มี สูตรที่เป็นความถี่คงที่ก็มีครับ คือมันจะไม่เพี้ยนมาก เวลาลงน้ำเนี่ย ความถี่ก็จะอยู่เท่าเดิมหรือเพี้ยนขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย หรือ drop ลงนิดนึง อันนั้นจะคงที่นะ แต่อันนี้เป็น ความถี่แปรผันนะครับ แปรเปลี่ยนตามสภาพน้ำ น้ำก้อยมากก็ อาจจะวีดแล้วบึ้มเลยนะครับ <laughs> ก็ไม่ไม่ไม่เหมาะที่ไปลงน้ำก้อยนะ ตัวนี้ ไม่เหมาะ ใช้น้ำจืดอย่างเดียวนะครับ อ่า ถ้าเป็นน้ำบาดาลอะไรกลางทุ่ง พอได้ แต่ถ้าเกิดเอาไปลงน้ำเค็มอะไรเงี้ย หรืออยู่ใกล้น้ำเค็มเงี้ย ซึ่งจะเป็นน้ำก้อยแบบออกเค็มก็ไม่ควรนะครับ น้ำก้อยออกเค็มต้องอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ที่ว่า ดันโหลดเป็นพันวัตต์แล้วไม่ร้อนนะครับ นั่นแหละ เอาไปเล่นได้สบาย ไม่ร้อนไม่ระเบิดครับ แต่ถ้าแบบนี้เอาไปเล่นไม่ได้นะหม้อไหม้ หม้อไหม้ ถึง ที อาร์ ไม่ร้อนก็ได้ แต่หม้อไหม้ ที อาร์ ไม่ร้อนนะครับ สูตรนี้ แต่ข้อเสียคือแกนจะร้อน ลวดร้อน แกนร้อน ถ้าใส่สี่ตัวโอเคเลย สามถึงสี่ตัว สามตัวเนี้ยดันห้าร้อยวัตต์สบายๆนะครับ แต่ดันพันวัตต์จะ อ่า มันจะสตาร์ทปี๊ดหน่อยหนึ่ง ปี๊ดขึ้นมา จะไม่เหมาะ ก็ แกนใหญ่ แกนใหญ่นะครับ บางคนบอกแกนใหญ่ทำไมทำออกได้น้อย แกนใหญ่มันมีข้อดีคือ แบบยังไงอะ เขาเรียกยังไงอะ เพราะว่าเครื่องสมัยก่อนเนี่ยก็แกนใหญ่ซะส่วนใหญ่นะ ก็คือเขาเอาไป เดินแบบ เขาไม่ได้ใช้ไฟแรงนะครับ แบบที่ได้ตัวจริงๆเขาไม่ได้ใช้ไฟแรงเลย ส่วนมากเลยก็จะเน้นความถี่ ความถี่เป็นหลัก แต่ไฟแรงมันก็เอาไว้เล่นปลาแบบที่มันเร็ว มันเร็วเงี้ย ก็ใช้ไฟแรง หรือน้ำมันลึกจัดเงี้ย ก็ใช้ไฟแรง เพราะเวลาเราจุ่มไปเนี่ย เราจุ่มไปเนี่ย ไฟมันจะยิ่งลึก ไฟยิ่งเหลือน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำให้กระแสออกสูง ให้แรงดันออกคงที่ก็คือออกคงที่ร้อยโวลต์เนี่ย กระแสที่จ่ายออกมาจ่ายได้เยอะเนี่ย ขนาด หนึ่งถึงสอง แอมป์เนี่ยได้แจ่มเลยนะครับ กระแสที่ออก ก็คือจุ่มลึกเท่าไหร่มันก็ไม่ตกนะครับ ถ้าแบบนั้น ก็ใช้งานน้ำลึกได้สบายๆ แล้วก็ไม่ร้อน ก็ผมก็มั่วๆนะครับ <laughs> อย่าไปเชื่อผมมาก แล้วก็ พอดีผม ศิษย์ไม่มีครู ทำได้เท่านี้ก็เลิศลู่แหละ เพราะว่า อ่า ครูผมเขาสอนแค่เครื่องเสียงนะครับ เขาไม่ได้สอนหม้อนอกหม้อนอกนี่ คิดเองทำเอง แล้วก็ไม่ไปก๊อปสูตรใครด้วย <laughs> ไม่เอาเลย ไปก๊อปสูตรเขาเขาจะมาด่าเอา เดี๋ยวหาว่าไม่มีปัญญาทำนะ เราคิดเองทำเองดีกว่า สบายใจเราดี ไม่แรงไม่เป็นไร ไม่แรงก็พัฒนาไป นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะ ก็สูตรที่โพสต์ไปนะ สี่สิบสาม สี่สิบ ร้อยแปดสิบ บวกเจ็ดสิบ อ่า ร้อยยี่ ร้อยนะครับ อ่า ร้อยยี่สิบกับหนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบไฟบวก หนึ่งร้อยไฟลบ ก็ลองเอาไปทำเล่นกันดูนะครับ อ่า ส่วน ตรง selector นี่ ใช้ หนึ่งร้อย โอห์มก็ได้ หนึ่งร้อย โอห์ม สองร้อย โอห์ม อะไรค่าไหนที่มีก็ใช้ได้ หรือจะใช้ ห้าร้อย แบบนี้เลยก็ได้ มันก็จะ drop ลงหน่อย การกินไฟก็จะลดลง ก็กินไฟน้อยลง ก็เน้นเอาไว้เดินแบบยาวๆนะครับ น้ำ น้ำไม่ลึกมากอะไรเงี้ย ไม่เกินเอวก็ลุยแบบชิวๆเลย ที อาร์ ใช้แค่ สามตัวถึงสี่ตัวรวมได้นะครับ ไม่ต้องไปใช้เยอะ ใช้เยอะร้อน แกนร้อน เอาแค่พอประมาณ อันนี้คือสเปคหม้อตลาดพื้นบ้านนะครับ หม้อตลาดพื้นบ้านก็ใช้แค่ สามสี่ ตัวพอ ไม่ ไม่ได้ไปใส่เยอะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเอาไปลองทำก็ไปทำได้เลยนะครับ ไม่ได้ห่วงห้ามแต่ประการใด ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาครับ ขอบคุณขอบคุณมากๆครับ